ครับผมมาพูดถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ก็มีโปรแกรมทำศึกเอเชียนคัพในช่วงต้นปีหน้านะที่ประเทศ
ครับ
ยู เอ อี ล่าสุดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวมีการแต่งตั้งผู้ช่วยเฮดโค้ชคนใหม่ด้วยนะครับ
อือฮึใช่ครับก็คือโค้ชโชคนะครับโชคทวีพรหมรัตน์นะครับอดีต เฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดแชมป์ซีเกมที่ประเทศมาเลเซีย
ครับ
นะครับก็ล่าสุดแต่งตั้งมาเป็นผู้ช่วยมิโลวานลาเยวัสนะครับในทีมชาติไทยชุดใหญ่เพื่อที่จะแข่งขันในเอเชียนคัพในช่วงต้นปีที่จะถึงนี้นะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่ามิโลวานลาเยวัสเนี่ยกำลังหาสตาฟเข้ามาเป็นผู้ช่วยซึ่งจะเป็นคนไทยนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยในการแข่งขันเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการกระตุ้นนักเตะนะครับหรือว่าการพูดคุยกับนักเตะก่อนทีก่อนแข่งขันหรือว่าพูดคุยกับนักเตะในระหว่างแข่งขันเพื่อที่จะกระตุ้นนักเตะหรือว่าปลุกเร้าเรียกขวัญกำลังใจ
ครับ ครับ ครับผม
ให้กับทัพช้างศึกไทยในช่วงแข่งขันนะครับเพราะว่า
อ่า
มิโลวานลาเยวัสเองเนี่ยก็เป็นโค้ชชาวต่างชาติอาจจะพูด สื่อสารกับนักเตะไทยเนี่ยไม่ค่อยถนัดหรือว่าอาจจะสื่อความหมายกันไม่ค่อยตรงประเด็นมากนักนะครับถึงแม้ว่าจะมีโค้ชต่อยนะครับศิรศักดิ์ยอดยาไทยซึ่งเป็นสตาฟคนไทยอยู่ในทีมด้วยก็จริงแต่โค้ชต่อยก็อายุนามห่างจากนักเตะชุดนี้ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้อาจจะสื่อสารกันก็อาจจะไม่ได้ตรงประเด็นมากนักเหมือนกันนะครับแต่โค้ชโชคเนี่ยอยู่กับนักเตะชุดนี้มาค่อนข้างหลายคนแล้วก็ยาวนานตั้งแต่
ครับผม อืม ครับผม ใช่
ชุดซีเกมแล้วก็เป็นสตาฟของโค้ชซิโก้
ครับ
กิตศักดิ์เสนาเมืองด้วยนะครับในก่อนหน้านี้ก็ทำให้จะคลุกคลีแล้วก็รู้วิธีการพูดกับนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้เป็นอย่างดีก็ทำให้สมาคมเนี่ย
อ่า ใช่ครับ
เรียกโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์เนี่ยมาเป็นสตาฟแล้วเป็นผู้ช่วยของมิโลวานลาเยวัสนั่นเอง
ใช่ครับก็อย่างที่พี่เบียร์บอกนะครับ
ครับ
คลุกคลีกับนักเตะหลายคนนะฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะที่เราคว้าแชมป์ซีเกม
ใช่
จนกระทั่งที่เขาคุมทีมเองในปี
อือฮึ
สองพันสิบห้า ด้วยนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่ามีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะตอนเป็นนักเตะเองก็พาทีมการไฟฟ้าคว้าแชมป์ด้วยนะฮะก
อืม อืม็
ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับ ใช่แล้วครับก็รอดูว่าชิงแชมป์เอเชียหรือว่าเอเชียนคัพในช่วงต้นปีนะครับทีมชาติไทยจะมีผลงานออกมาดีมากน้อยแค่ไหนนะครับกับการได้โค้ชโชคเข้ามาเป็นผู้ช่วยในครั้งนี้ครับ
ครับผม ครับผม